เม็ดเบาไว้ข้างขวานะครับ เม็ดหนักไว้ข้างซ้ายนะครับก็เลื่อนมาอีก เม็ดเบาไว้ข้างขวา เม็ดหนักไว้ข้างซ้ายแบบนี้นะครับผม เท่านี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับทริคเนี้ยที่ผมให้ไปเนี่ย ถ้าอยากจะดีที่สุดมันก็คือจะต้องเอาชามไปปรับองศาหน้าชาม แล้วก็จะต้องปรับองศาตรงที่เม็ดมันวิ่งขึ้นนะครับผม เหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้ชามเดิมๆนะครับ มันจะมีรอยขยักอยู่ตรงนี้นะครับทำให้เม็ดมันวิ่งขึ้นไม่สะดวก พอเม็ดมันวิ่งขึ้นไม่สะดวกเนี่ย มันก็จะทำให้รถไม่ค่อยพุ่งนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือชามเดิมนะมันจะแข็งแรงทนทานนะครับ ทนความร้อนได้สูง แล้วก็การสึกหรอก็จะน้อยลง แต่ถ้าเราเอาไปปาดองศาหรือว่าปาดให้เม็ดขึ้นง่ายเนี่ย ข้อเสียก็คือการปาดก็คือการเอาเนื้อ